เรืองไกรนักแฉอย่าเงียบ เบนซ์หรูสองคันได้จากใคร วัชระให้นายกเร่งสอบ โปรดพิจารณามอบหมายให้หน่วยงานของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเป็นผู้แทนในการสอบทานและตรวจสอบว่ารถเบนซ์จำนวนสองคันและแคชเชียร์เช็คจำนวนเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทดังกล่าวนายเรืองไกรเสียภาษีกับกรมสรรพากรหรือไม่ที่ได้รับมาเกิดจากการรับทำงานให้รับจ้างให้ใครซึ่งมีหน้าที่ต้องเสียภาษีอากรได้เสียภาษีถูกต้องหรือไม่หรือเป็นการได้มาจากการให้โดยเสน่หาและขอให้แจ้งกรมสรรพากรดำเนินการตรวจสอบเกี่ยวกับการเสียภาษีจากการมีรายได้และทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นตรวจสอบกรรมาธิการงบประมาณชื่อนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะว่าเสียภาษีถูกต้องหรือไม่และขอให้สอบเส้นเงินหรือธุรกรรมทางการเงินตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งกรรมาธิการงบประมาณและเสียภาษีให้รัฐครบถ้วนหรือไม่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นหนังสือถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผ่านนายพันศักดิ์เจริญผู้เชี่ยวชาญด้านมวลชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องขอให้ตรวจสอบนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรถเบนซ์สองคันเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งกรรมาธิการซึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐและกรณีที่เกี่ยวข้องโดยนายวัชระเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามสื่อมวลชนและเฟซบุ๊กเรืองไกร นกมรจ และเรืองไกรสื่อใดๆของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะได้รับรถเบนซ์ทั้งสองคันขณะเป็นโฆษกกรรมาธิการงบประมาณเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามสำเนาภาพที่แนบมานี้ในวงเล็บสิ่งที่ส่งมาด้วยหนึ่งจึงถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและปัจจุบันนายเรืองไกรได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคตามมติที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ หนึ่ง ครั้งที่ ห้า วันที่ สามถึงห้า มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ในวงเล็บสิ่งที่ส่งมาด้วยสองจึงอาจมีการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมายปปช.และพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ข้าพเจ้าในฐานะประชาชนผู้เสียภาษีจึงขอร้องเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีว่านายเรืองไกรอาจมีความผิดจากกรณีครอบครองรถเบนซ์จำนวนสองคันได้แก่รถเบนซ์สีดำจดทะเบียนในนามของนายเรืองไกรและสีขาวไม่ทราบว่าจดทะเบียนในนามของผู้ใดปรากฏข่าวตามสื่อมวลชนจากการให้สัมภาษณ์ของนายเรืองไกรว่าผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้และหลังจากนายเรืองไกรได้รับการแต่งตั้งจากคณะรัฐมนตรีให้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราชจุดๆในวงเล็บสิ่งที่ส่งมาด้วยสามปรากฏข้อเท็จจริงว่า เฟซบุ๊ก ของนายเรืองไกรเรืองไกรสื่อใดๆนายเรืองไกรได้รับแคชเชียร์เช็คธนาคารกรุงเทพสาขาถนนประดิพัทธ์เลขที่ ศูนย์ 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 เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง ลงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวงเล็บวันที่ ยี่สิบสอง ศูนย์สอง คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด สั่งจ่ายชื่อนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะจำนวนเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาท ในวงเล็บสิ่งที่ส่งมาด้วยสี่โดยขณะเกิดเหตุรับแคชเชียร์เช็คนายเรืองไกรเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่รับเช็คมาจากผู้ใดสาเหตุใดเพราะมีมูลค่าสูงมากซึ่งผิดวิสัยของผู้ประกอบอาชีพสามัญทั่วไปจากข้อเท็จจริงดังกล่าวมีเหตุอันควรสงสัยว่านายเรืองไกรจะได้รับทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมูลฐานเนื่องจากการเป็นกรรมาธิการถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจึงเข้าข่ายความผิดมูลฐานตามมาตราสามวงเล็บห้าแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแล้วพบว่าทรัพย์สินที่นายเรืองไกรรับไปเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดฐานทุจริตการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายเป็นความผิดอาญาฐานฟอกเงินตามมาตราห้าวงเล็บสามแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวเนื่องจากเป็นการได้ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดฐานทุจริตซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีอีกฐานหนึ่งด้วยดังนั้นขอให้พณท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของฝ่ายบริหารโปรดพิจารณามอบหมายให้หน่วยงานของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเป็นผู้แทนในการสอบทานและตรวจสอบว่ารถเบนซ์จำนวนสองคันและแคชเชียร์เช็คจำนวนเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทดังกล่าวนายเรืองไกรเสียภาษีกับกรมสรรพากรหรือไม่ที่ได้รับมาเกิดจากการรับทำงานให้รับจ้างให้ใคร ซึ่งมีหน้าที่ต้องเสียภาษีอากรได้เสียภาษีถูกต้องหรือไม่หรือเป็นการได้มาจากการให้โดยเสน่หาและขอให้แจ้งกรมสรรพากรดำเนินการตรวจสอบเกี่ยวกับการเสียภาษีจากการมีรายได้และทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นตรวจสอบกรรมาธิการงบประมาณชื่อนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะว่าเสียภาษีถูกต้องหรือไม่และขอให้สอบเส้นเงินหรือธุรกรรมทางการเงินตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งกรรมาธิการงบประมาณและเสียภาษีให้รัฐครบถ้วนหรือไม่ทั้งนี้เนื่องจากผู้ถูกกล่าวหาเป็นนักร้องเรียนและได้รับแต่งตั้งจากสภาผู้แทนราษฎรให้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกรณีที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศจึงขอให้ท่านดำเนินการตรวจสอบโดยเร็วที่สุดว่าผู้ถูกกล่าวหามีความผิดตามกฎหมายหรือไม่เพื่อความยุติธรรมกับทุกฝ่าย เฟซบุ๊ก เรืองไกรนกมรจ.และเรืองไกรสื่อใดๆของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่ผ่านมาเคยเผยแพร่ภาพถ่ายคู่กับรถเบนซ์สีดำและสีขาวพร้อมเผยแพร่อย่างเปิดเผยกับสาธารณะนั้นในวงเล็บสิ่งที่ส่งมาด้วยหนึ่งแต่บัดนี้ในปัจจุบันจากการสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าไม่พบเฟซบุ๊กของนายเรืองไกรแล้วมีเหตุเชื่อได้ว่านายเรืองไกรได้ทำลายหลักฐานโดยปิดเฟซบุ๊กเรืองไกรนกมรจ.และเรืองไกรสื่อใดๆไปแล้วตามเอกสารที่แนบมาพร้อมนี้ในวงเล็บสิ่งที่ส่งมาด้วยห้า
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพกับผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเรื่องขอให้ตรวจสอบนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีได้รับรถเบนซ์สองคันเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งกรรมาธิการซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและกรณีที่เกี่ยวข้องสืบเนื่องจากนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าได้รับรถเบนซ์สองคันคือสีดำหนึ่งคันสีขาวหนึ่งคันในขณะที่เป็นโฆษกคณะกรรมาธิการงบประมาณและได้รับแคชเชียร์เช็ค ยี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งต้องมีที่มาที่ไปของต้นเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทดังกล่าวและปรากฏว่าหลังจากโพสต์เฟซบุ๊กว่าได้รับแคชเชียร์เช็ค ยี่สิบห้า ล้านและรถเบนซ์สองคันแล้วนายเรืองไกรก็ลบเฟซบุ๊กทั้งสองทิ้งออกจากสารบบของเฟซบุ๊กผมจึงมาส่งหนังสือร้องเรียนถึง ท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ตรวจสอบนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะเนื่องจากนายเรืองไกรได้พูดในรายการวิทยุว่าขอให้ผมนั้นมาส่งหนังสือร้องเรียนถึงปปป.ซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดของนายกรัฐมนตรีจึงขอให้นายกรัฐมนตรีตรวจสอบในเรื่องนี้และที่มีข่าวว่ากรรมาธิการงบประมาณบางคนได้มีการฝาก บุตรสาวเข้าทำงานที่การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยหรือปตทวงเล็บมหาชนโดยไม่ต้องมีการสอบแข่งขันนั้นไม่ทราบว่าข่าวนี้เป็นความจริงหรือไม่เพราะเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนทั่วไปผมจึงมาส่งหนังสือร้องเรียนถึงนายเศรษฐาทวีสินซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะร้องเรียนในขณะที่กำลังจะลงสมัครรับเลือกตั้งผมจึงมาส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ตรวจสอบนายเรืองไกรตามระเบียบราชการขอกราบขอบพระคุณ ครับ